นี่จ้ะเป็น ซี เอ็ม ซี Digital สามารถ touch แล้วก็เสี่ยงได้เลย
ทัช
เออ
พร้อมไหม
ต้องเขย่า
เออ
ปกติเสี่ยง ซี เอ็ม ซี บ่อยหรือเปล่า
คือเราก็สายสายมูระดับ
อ่
อ่า
หนึ่งเราก็ไปโป๊ะโอ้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 
า อ่า
เออ
อะไรนะยังไงนะ
ไอโอโอโอ
โอ้
อ่า
แล้วก็อ่า
ฉันชอบที่ ซี เอ็ม ซี ของภูภูลองว่า โอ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 
เสียงเซียมซี
love
จริง
โกโก้โกโก้โก้แก๊กม
เออ
อ่
า
เชิญค่ะ
า
อ่ะลอง อันนี้เล่นคนเดียวได้ไหมสองคนเหรอ
คุณยืนจุดจุดนี้อ่าต้องทีละคนเพราะว่า เอ ไอเขาจับใช่
ทีละคนอ่ะ ผมยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
อันนี้เป็น The Dragon Fortune Teller Luck Stick นะครับ คุณเสี่ยงเลยเสี่ยง
ยาวเลย
อายาว
What?
เออเลิศ
แหละ
เสียงมาเมื่อกี้
นั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า
ไปต่อต่อต่อ
ออกมา
โอเค
ได้เลขเบอร์
เป็น
โอ้โห
แปดครับ
ครับ
การงานจะได้ทำแต่งานใหญ่ๆงานสำคัญ จะมีทั้งข้อดีข้อเสียถือว่าค่อนข้างวุ่นวาย
ค่อนข้าง
ค่อนข้างวุ่นวาย
น้อยคนมักจะทำสำเร็จแต่คุณเป็นหนึ่งในนั้น
ว้าว
เออ
งานไหนที่ยาก
สาธุครับ
งานไหนที่ยากและเยอะหลายคนก็ผลักมันมาให้คุณทำ
อ่า
ว่าคุณทำได้
นี่คือตอนนี้มันมีเราก็ปริ้นเก็บไว้ได้เลย
กินได้
นี่
ใช่ค่ะ
ได้
ความรักเขาบอกว่าคนโสดนะคุณพยายามติดตามใส่ใจคนที่คุณชอบแต่เหมือนว่าเขาไม่สนใจคุณเลย
หรือว่า
โอ้ยน้อยอ่ะ
โอ้โหผมว่าน้อย เอ ไอ มากกว่า
อ่ะไหนลองปริ้นออกมาดูสิจ้า
อ่ะเราปริ้นเราปริ้น
นี่บินแล้วนี่บินแล้วผมบินแล้วนี่อันนี้
อ๋อนี่มาแล้วโอ้
อันนี้ไงนี่ออกมาแล้วออกมาแล้ว
อ่า
อ่าเบอร์แปดนะครับเก็บไว้
โอเคก็จะได้เป็นใบออกมาเลยแบบ
แล้วเป็นใบแบบออกมาเหมือน
ใช่เหมือนเป็นเซมซี
เหมือนเป็นซี เอ็ม ซี
อ่
ใช่
อ่า
า
ว้าว
และแน่นอนสามารถสแกน คิว อาร์ Code เก็บไว้ดูในโทรศัพท์มือถือได้
ได้แชร์
มือถือ
เก็บไว้ได้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
น้อยอะอยากเล่นมั้งอ่ะ
เอาสิ
อ่ะ
เอาลุยครับ
ต้องเล่นสิคะต้องเล่นสิ
ไปโฮมก่อน
อ่า home where's my hand
น้องเพลเพลไม่งอแงนะลูก
ไม่งอแงครับแม่
น้องเพลเพลอยากเล่นต้องได้เล่นครับ
แต่ตอนนี้มืออยู่ไหนของ หามือไม่เจอของ
นี่ไงเขาหาคุณไม่เจออ่ะ
อ่ะพูพูเอามือคืนก่อน อ่ะ
ต้องยืนคนเดียวเธอเพราะยืนคู่เซนเซอร์ไม่จับเธอออกมา
อ่า เริ่ม
โอเค
อ่ะโชว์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 
short yes คุณเขย่าจ้า
ก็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 
เขย่าเขย่ามือเดียวได้ด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาเออเออเออ
โอ้ยคุณขยับ
เรียกว่าเขาเต้น โอ้โห
แรงอีก
ยังแรงเลยค่ะแรงอีก
แรงอีกแรงอีกคุณแรงอีก
นี่คุณต้องแบบใส่เอวด้วยคุณต้องใส่เอว
ให้ชม
เขาบอกว่าเขาบอกว่าต้องหมุนเอวด้วยเออหมุนเอวหมุนเอวเร็วๆเออเออเออ
โอ้ จะได้แล้วจะได้แล้ว อันนี้ไม่ได้เซียมซีแล้วเต้นแล้วเต้นแล้วหนึ่ง
เมื่อกี้เมื่อกี้เต้นอ่ะเตรียมที
เดี๋ยว
คุณคุณเอาใหม่เขย่าให้ชนขอบซ้ายขวาซ้ายขวาอ่า
แต่อ่าได้ละ
เห็นไหมล่ะต้องหมุนเอวด้วย
เออเอวอะ
โอเคขอดูหน่อย
และได้หมายเลขสาม
สาม เอา เอา
I'm sorry
เริ่มใหม่เลย
เริ่มใหม่อ่ะโอเค
สตาร์ทใหม่
ถ้าเกิด
ต้องเต้นแรงกว่าเดิม
แล้วก็หมุนเอวด้วย
ถ้าได้เลขสาม ถ้าได้เลขสามอีกคือตกใจนะ
ว้า
เออ
มันมันเต้นเบากว่าเดิมไม่ได้นะอันเนี้ย
ไม่ได้บอกคนเดิมไม่
หมุนเอวคุณหมุนเอวเอ
มาละ
อ
อ้าวได้เฉย
และได้หมายเลข ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
สอง
อ่ะ
ความรักคนโสดคุณกำลังมองหาความรักดีๆอย่างไม่ลดละ
อืม
อ่าแม้เป็นคนที่กล้าเปิดเผยความรู้สึกแต่ยังไม่เจอคนที่ถูกใจสักที ไม่แม่นเลย
ไม่แน่นอ่ะต้องเบอร์สามแน่เลยอ่ะ
ไม่แม่นเลย
ไม่เลิศเลย
เออ
เขาจะเขาเจอคู่ที่ถูกใจยัง ไม่แม่นเลยยี่สิบสองหนูไม่แม่นนะลูก
ไปดีกว่าพี่อ๋องไม่แน่นเลย
จริงไม่ไม่แม่นเราไม่ไม่แม่นหรือเราไม่ชอบเราก็แค่กด
เออ
home เราไม่ต้อง
ก็เดาอ่
ใช่
แน
ตามนั้นไม่
เราไป
ะ
ต้อ่งติ๊ง
เอออ่ะ
อ่ะ
ดวงนี้ก็ไม่ใช่ของเรา
มา เล่นกันได้นะครับ The Dragon Fortune Teller Luck Sit by Man Garen
ครับ
อ่า